สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ทุกท่าน ครับวันนี้มาดูข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับปักหลัก10บนนะครับวันนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ไปวิเคราะห์พิจารณานะตัดสินใจนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อ ประกอบการเลือกซื้อนะครับรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรแล้วก็ ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงนะครับแนวทางการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับ ในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดจงใช้ วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ มาดูสูตร นะครับตัวเดียวนะหลัก10บนนะครับสูตร วันนี้นะครับนำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจำนวน4สูตรนะครับนะ4สูตรนะครับ ชอบนะครับข้อมูลสูตรใดนะครับก็เลือกไปใช้งานกันดูนะครับนะ ข้อมูลและก็แนวทางนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ ลองไปนะครับคิดแล้วก็คำนวณพิจารณากันดูนะ <coughs> สูตรแรกนะครับเป็นสูตรตัวเดียวหลัก10บนนะครับสถิติ1 2 3 4 5 6 7 8งวดรวดนะครับเรามาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับ ใช้หลักในการคำนวณดังนี้นะครับใช้หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 3ครั้งจากนั้นบวกด้วย1คงที่นะครับ บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ7บวก7ได้14 2บวกกัน3ครั้งได้6นะครับ งวดแรกสูตรที่1นะครับผลบวกได้ดังนี้0บวก2ได้2 2บวก4ได้6 6บวก6ได้12นะครับ12บวก6ได้18 18บวก1คงที่ได้เท่ากับ19นะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข9นะครับงวดแรกได้วิ่ง <coughs> โทษทีตัวเดียว9นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวบนนะครับออก96นะครับวิ่งตัวเดียว9เข้าหลัก10บนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวิ่ง0นะออก03นะครับก็มาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับ ก็ใช้แค่รางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวล่างนะครับ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างก็คือ75นะครับแล้วก็รางวัลเลขหน้าครั้งที่1 971นะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่2 540 รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ4 3 2ใช้หลัก10ล่างนะครับ1ครั้งนะหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับบวกด้วย1คงที่1บวกกัน2ครั้งได้2นะครับ4บวกกัน3ครั้งได้12มาดูผลบวกสูตรแรกงวดที่1นะครับเอ้ยโทษทีงวดล่าสุดนะ 7บวก9ได้16นะครับ16บวก2ได้18 18บวก0ได้18นะครับ18บวก2ได้20 20บวก1ได้เท่ากับ21นะครับสูตรแรกได้วิ่งตัวเดียวนะครับปักหลัก10บนนะครับเป็นเลข1นะ นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาดูสูตรที่2กันต่อนะครับสูตรที่2นั้นมีสถิตินะครับน้อยกว่าสูตรแรกนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดรวดนะ สูตรที่2นะครับใช้หลักในการคำนวณดังนี้นะครับใช้หลักพัน2ครั้ง หลักร้อยบน1ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วยเลข7คงที่นะครับก็เป็น สูตรที่2นะครับ9บวกกัน2ครั้งได้18ทีนี้เรามาบวกงวดแรกสูตรที่2นะครับ8บวก1ได้9 9บวก9ได้18 18บวก0ได้18 18บวก2ได้20 20บวก1ได้21 21บวก7ได้28นะครับ28บวก5ได้33 33บวก7ได้เท่ากับ30ได้วิ่งตัวเดียว0นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวบนออก07นะครับเป็นงวดแรกงวดที่ผ่านมาก็ได้0นะครับนะมาดูงวดนี้ ใช้รางวัลที่1นะครับ9 4 3 7 0 3นะครับ9 4 3 7 0 3รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง75นะครับ แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าครั้งที่1 971ใช้รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ4 3 2ครับตำแหน่งที่บวกนะครับใช้หลักพัน2ครั้งนะครับหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ โทษทีนะหลักพัน2ครั้งร้อยบน1ครั้งนะครับ10บน1ครั้งนะ หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6มาดูผลบวกสูตรที่2กันนะครับ6บวก7ได้13นะครับ13บวก0ได้13 13บวก7ได้20 20บวก5ได้25 25บวก7ได้32 32บวก1ได้33 33บวก3ได้36 36บวก7ได้เท่ากับ43นะครับวิ่งตัวเดียว3นั่นเองนะครับ เป็น นะครับสูตรที่2นะครับ ทีนี้มาดูนะครับสูตรที่3นะสูตรที่3นั้นก็มีสถิตินะครับ7งวดนะครับเท่ากันนะครับ สูตรที่3นะครับสูตรที่3นะ มีสถิติ7งวดเท่ากันนะครับสูตรที่3นะมาดูนะครับสูตรในการคำนวณกันเลยนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย6คงที่นะครับสูตรที่3 2บวกกัน2ครั้งได้4นะครับงวดแรกสูตรนี้จะได้ผลบวกดังนี้นะครับ1บวก0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก8ได้11 11บวก4ได้15 15บวก1ได้16 16บวก6ได้22 22บวก2ได้24 24บวก6ได้เท่ากับ30นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0งวดแรกวิ่ง0นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวบนออก07นะครับเข้า0หลัก10บนนะครับและก็งวดสุดท้ายก็เป็น0นั่นเองนะครับ มาดูงวด วันที่1ตุลาคมกันนะครับสำหรับสูตรที่3เนาะ <coughs> 9 4 3 7 0 3นะครับ9 4 3 7 0 3 2ตัวล่าง75เลขหน้าครั้งที่1 971เลขท้ายครั้งที่1 6 3 1เลขท้ายครั้งที่2 4 3 2นะครับ ตำแหน่งที่บวกนะครับหลักหมื่น1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วยเลข6คงที่นะครับ6บวกกัน2ครั้งได้12ผลบวกงวดนี้จะได้ดังนี้นะครับ4บวก7ได้11 11บวก5ได้16 16บวก9ได้ 25 บวก 2 ได้ 27 27 บวก 3 ได้ 30 30 บวก 4 ได้ 34 34 บวก 2 ได้ 36 36 บวก 6 ได้เท่ากับ 42 นะครับ วิ่งตัวเดียว 2 เป็นสูตรที่ 3 นะครับ ทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่4นะสูตรที่4นะครับลงเป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชอบใจก็เลือกไปใช้งานนะครับไม่ชอบใจก็ดูเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับนะสูตรสุดท้ายนั้นใช้หลัก10บน1ครั้งนะครับหลัก10ล่าง4ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 4ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับ0บวกกัน4ครั้งได้0นะครับ6บวกกัน4ครั้ง6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 6 4 24นะครับผลบวกงวดแรกก็จะได้เท่ากับ9บวก0ได้9 9บวก4ได้13 13บวก7ได้เท่ากับ20นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0งวดแรกรางวัลเลขท้าย2ตัวบนออก07นะครับมาดูงวดวันที่1ตุลาคมกันเลยนะครับผลรางวัลที่1 9 4 3 7 0 3นะครับ9 4 3 7 0 3รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง75รางวัลเลขหน้าครั้งที่2 540ใช้หลัก10บนนะครับ1ครั้งนะครับหลัก10ล่าง4ครั้งหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2 4ครั้งสุดท้ายก็บวกด้วยเลข7คงที่นะครับ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21นะครับ7 4 28 5บวกกัน4ครั้งได้20มาดูผลบวกงวดนี้นะครับก็จะได้เท่ากับ0บวก8ได้8นะครับ8บวก0ได้8 8บวก7ได้เท่ากับ15นะครับงวดนี้วิ่งตัวเดียว5นะครับสำหรับสูตรที่4สูตรสุดท้ายนะครับก็เป็นนะข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับนะข้อมูลและก็แนวทางนะครับยังไงก็ให้รอสูตรที่ปักหลักกันก่อนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลและก็แนวทางให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะสำหรับวันนี้นะครับก็จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ